เอิงเออชาเอิงเอยสวัสดีค่ะกราบสวัสดี สวัสดีท่านที่มีลมหายใจ วันนี้หนูหนูนักศึกษานิเทศศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์มแม่โจ้เชียงใหม่ จะมาพูดถึงเรื่องของบุหรี่ที่ทุกท่านรู้ดีว่ามันคืออะไร แต่หนูจะมาร้องบอกเป็นเพลงฉ่อย ช่วยหมูปรบมือหน่อยจะได้ไหม คนทางบ้านช่วยกันปรบมือได้นะคะ เอิงเออชาเอิงเอยเอาละหนูจะเริ่มเข้าเนื้อหา มัวแต่เสียเวลากันอยู่ได้ ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง เพราะไม่เสียสตางค์ชมแต่อย่างใด เรื่องที่หนูจะพูดมันเป็นประโยชน์ อยากให้รู้ถึงโทษของบุหรี่ไว้ เออเออของบุหรี่ไว้ บุหรี่นั้นมีข้อเสียเยอะอยากดูดูเถอะถ้าอยากตาย บุหรี่สร้างแต่มลพิษ มีตั้งกี่ชีวิตที่โดนบุหรี่ทำร้าย ถ้าคุณยังคิดจะดูดบุหรี่เหล่านี้ ร่างกายคุณจะมีแต่สารอันตราย สารเคมีต่างๆนับพันชนิด คิดคิดคิดสิคิดว่ามันดียังไง สูบมันหนึ่งมวนอายุสั้นลงเจ็ดนาที เออเออเจ็ดนาที ยังไม่เห็นข้อดีเลยเห็นไหม ปัญหาสุขภาพก็เยอะแยะ หลอดเลือดสมองแตกอยากเป็นหรือไงหืมอยากเป็นหรือไง เออเอออยากเป็นหรือไง โรคปอดทางเดินหายใจก็ติดขัด ยังมีอีกสารพัดโรคร้าย เออเออโรคร้ายทางทางเดินหายใจการแท้งลูก มันแถมมันยังปลูกโรคมะเร็งไว้ เออเออโรคมะเร็งไว้ หายใจหอบง่ายไอเรื้อรัง ตาแดงฟันดำหน้าดูตรงไหน และยังมีโรคหัวใจ โรคกระดูก ความสามารถทางเพศก็ถูกลดลงไป ยืนสูบบุหรี่มันไม่ได้ดูเท่ มันดูเกเรดูไม่เอาไหน เออเออดูไม่เอาไหน เสียทั้งสุขภาพ เสียทั้งตัง รับรู้แบบนี้ยังจะดูดอยู่ไหม เลิกมันไปเถอะสารเสพติด แล้วจะมีชีวิตที่สดใส เลิกบุหรี่ทำได้ไม่ใช่ยาก แค่ต้องตั้งใจมากไม่หวั่นไหว คิดถึงตนเองและครอบครัว อย่าอย่าลงเมามัวสิ่งเลวร้าย พวกหนูหนูขอฝากไว้เท่านี้ ถ้าบุหรี่มันดีเขาจะห้ามทำไม ฝากไว้ให้คิดนะคะท่าน เออเออนะคะท่าน ก่อนจะถึงวันที่สายไป สำหรับวันนี้หนูขอลา หากผิดพลาดขอขมาและขออภัย ขอให้ทุกๆท่านได้ร่วมกันชม มีความสุขรื่นรมตลอดไป เอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่